ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสุภาษิตบทที่ 27 ข้อที่ 20 แดนคนตายและแดนพินาศไม่รู้จักอิ่ม ดวงตาของมนุษย์ก็ไม่รู้จักอิ่ม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการพรยามเช้า พี่น้องคะ ในเช้าวันนี้ความบาปที่นิยมเรื่องที่3นะคะ เป็นเรื่องของความโลภในสุภาษิตบทที่ 27 ข้อที่ 20 นะคะ หัวข้อในเช้าวันนี้คือความโลภ ความหมายของคำว่าโลภก็คือการอยากได้ไม่รู้จักพอ นั่นก็คือ มีแล้วก็อยากมีอีก ได้แล้วก็อยากได้อีก พระเจ้าทรงเรียกความโลภว่าเป็นเรื่องของการนับถือรูปเคารพเช่นเดียวกันในเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 5 นะคะ ที่ได้กล่าวไว้ว่าขอจงรู้ชัดถึงเรื่องนี้ว่าทุกคนที่ล่วงประเวณีหรือทำการโสโครกหรือที่ละโมบซึ่งก็คือคนนับถือรูปเคารพนั่นเอง จะไม่มีมรดกในแผ่นดินของพระคริสต์และพระเจ้า เพราะอะไรนะคะ เพราะใจที่ละโมบเป็นใจที่ยอมให้สิ่งอื่นเนี่ยเข้ามาแทนในพื้นที่ที่พระเจ้าเนี่ยทรงครอบครองในชีวิตของเราแต่สังคมสมัยใหม่ยกย่องความโลภและเรียกมันว่าความทะเยอทะยานและก้าวแรกสู่ความสำเร็จ สื่อที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะ ยกย่องคนที่สามารถที่จะปีนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตได้ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตาม และน่าเสียใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ทัศนคติเช่นนี้เกิดขึ้นกับคริสตจักรของเราแม้กระทั่งคริสเตียนบางคนเนี่ยยอมทิ้งจริยธรรมและความบริสุทธิ์เพื่อออกค้นหาชื่อเสียงและความสำเร็จนั่นเอง ที่พูดเช่นนี้นะคะ อยากจะบอกพี่น้องว่าจริงๆแล้วเนี่ยความร่ำรวยความขยันของเรา เงินทองซึ่งเราหามาในวิธีที่ถูกต้องเนี่ยไม่ใช่ความบาป อับราฮัมและดาวิดเองก็เป็นคนมั่งมีแต่ชีวิตเขานั้นสัตย์ซื่อกับพระเจ้า แต่ความบาปก็คือการที่เรามีความต้องการมากเกินที่จำเป็น ขอเน้นๆที่คำว่าความต้องการมากที่เกินจำเป็น และมัวแต่เก็บสิ่งที่เราควรให้ผู้อื่นไว้กับตัวเอง ความโลภนั้นคะทำให้เราเองเนี่ยไม่เพียงแค่เราเอง แต่ยังทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยสามารถที่จะพินาศและอ่อนแอได้ ขอยกตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ ในเรื่องของโยชูวา เราจำเหตุการณ์ที่โยชูวาเนี่ยนำกองทัพอิสราเอลไปบุกเข้าโจมตีเมืองเยริโค ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่มาก และถ้ามองผิวเผินนะคะ อิสราเอลเนี่ยไม่สามารถที่จะไปโจมตีเมืองนี้ได้ แต่พระเจ้าให้ ให้พวกเขาเนี่ยเพียงเดินรอบเมืองวันละ1รอบพอถึงวันที่7นะคะก็เดิน7รอบพร้อมกันโห่ร้องขึ้นพระเจ้าก็ทรงทำให้เมืองนี้พังทลายลงได้ชนชาติยิวก็ชนชาติอิสราเอลก็ได้ยึดครองเมืองนี้อย่างง่ายดายแต่พอเข้าโจมตีเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเมืองไอนะคะกองทัพอิสราเอลกลับพ่ายแพ้อย่างหมดรูปมันเกิดอะไรขึ้นนะคะมันเกิดอะไรขึ้นโยชูวาได้มีโอกาสอธิษฐานทูลต่อพระเจ้าว่า เป็นเพราะอะไรเหตุใดนะคะพระองค์บอกว่ามีชายคนหนึ่งได้ทำบาปโลภมักได้และขโมยสิ่งของต้องห้ามต่อมานะคะสืบพบว่าชายคนนั้นชื่อว่าอาคารจึงมีการสำเร็จโทษด้วยการประหารชีวิตแล้วชัยชนะจึงกลับมาอีกครั้งอาคารไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเองประสบหายนะเท่านั้นแต่ยังนำความหายนะนี้ไปสู่ครอบครัวของตัวเองด้วย พี่น้องคะความโลภเนี่ยก็เปรียบเสมือนมะเร็งที่มันค่อยๆเติบโตอย่างเงียบๆและคอยทำลายสุขภาพ ฝ่ายจิตวิญญาณของเรา วิธีเดียวที่เราจะสามารถรับมือได้นั่นก็คือการตัดทิ้ง วิธีแก้ไขเพียงวิธีเดียวคือการเปลี่ยนแปลงจิตใจเสียใหม่และแทนที่ความต้องการต่างๆด้วยการทุ่มเทให้กับพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้ามีเพียงพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะสามารถช่วยเราได้พระคัมภีร์บอกในทางตรงข้ามนะคะคนที่ชิงชังสินบนรังเกียจการคดโกงและคอร์รัปชันในทุกรูปแบบจะมีสันติสุขและอยู่อย่างปลอดภัยในพระหัตถ์ของพระเจ้า สิ่งที่พระธรรมสุภาษิตเน้นก็คือให้เรารู้ว่าทรัพย์สินทั้งปวงที่เรามีนั้นเป็นของขวัญจากพระเจ้า มากน้อยแค่ไหนแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่เรามีณวันนี้ณปัจจุบันนี้ ด้วยความสัตย์ซื่อของเรานั้นเป็นสิ่งที่เราควรที่จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านั้นนะคะแล้วก็ใช้มันเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น วันนี้นะคะขอให้ความต้องการของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและพอดีต่อชีวิตของเราให้เรามั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ปล่อยให้ผู้ที่รักพระองค์เนี่ยขัดสนสิ่งดีอันใดนั่นก็คือพระพรของพระเจ้าและที่สำคัญนะคะเมื่อเราได้รับพระพรแล้วอย่าลืมเก็บสิ่งที่ควรให้กับผู้อื่นแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยวันนี้พี่น้องที่รักขอให้เราที่จะสามารถเอาชนะใจหัวใจนะคะหรือความโลภที่อยู่ในชีวิตของเราตัดทิ้งมันนะคะแล้วก็ให้เราพึ่งในกำลังของพระเจ้าเพื่อที่พระเจ้าจะทรงให้เราเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เรามีนะในมือที่ขยันของเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ที่เรามีนั่นเป็นพระพรของพระเจ้าและเรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าทรงโปรดอวยพรชีวิตของเราให้พอดีในวันต่อวันข้าแต่พระเจ้าโปรดให้พระเจ้าทรงขจัดหัวใจที่โลภในชีวิตของเราเพื่อที่ความโลภนั้นจะไม่นำเราไปสู่การทำความบาปโปรดอวยพรเราทุกคนวันนี้หัวใจของเราโปรดชำระให้หัวใจของเรานั้นสะอาดในสายพระเนตรของพระองค์ในเช้าวันนี้เช่นเดียวกันขอกำลังที่มาจากพระองค์นั้น ไปเป็นกำลังให้กับพี่น้องข้าพระองค์ทุกคนในเช้าวันนี้เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ